วันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ มาบำรุงกันก่อนเลย ตามด้วยครีมกันแดดเลยค่ะ ทากันแดดกันด้วยนะ รองพื้นตัวนี้คือใช้ดีมาก ใช้จริงด้วย ใกล้จะหมดแล้ว วันนี้เราจะใช้ฟองน้ำลงกันนะคะ จิ้มรองพื้นให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ขอเนียนๆเลยนะ เอาให้เนียนที่สุดเลยจ้า เพื่อความปัง ต่อด้วยการลงแป้งพับให้หน้าเนียนเลยค่ะ ใช้ตบเอานะ เราจะไม่ปาดนะ แป้งมันจะไม่ติดและหลุด เริ่มขั้นตอนการเขียนคิ้วเลยนะ ถ้าที่ดีก็กันคิ้วก่อน อยากได้ทรงไหนก็กันตามที่ชอบเลยจ้า การจะทำให้คิ้วปังนะคะ คือใช้สีเนื้อปาดลงไปจะได้คมๆนะ เหลาดั้งให้พุ่งหน่อย กรอบหน้าก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะจ๊ะ กลัวสีมันชัดไปก็ลองลงกับมือก่อนได้นะ ก่อนที่จะมาลงที่แก้ม วันนี้เราจะมาใช้สามสีกันนะคะ สีโทนแดงกันเลย อย่าลืมลงใต้ตากันด้วยนะคะ ตาจะได้แบ๊วๆ เพิ่มความแบ๊วด้วยการไปใส่ลิปอายมาจ้า ขั้นตอนนี้เอาที่เพื่อนๆชอบกันเลยนะ จะกรีดหนากรีดบางขนาดไหน ลงสีดำเพื่อจะให้เนียนไปกับอายไลเนอร์เลยนะ ถึงขั้นตอนปัดขนตาแล้วนะ ใกล้เสร็จแล้ว เย่ๆ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ คือการทาลิปทาไปเลยจ้า สองสีผสมกันเลย เบอร์เบอร์ขอบหน่อยนะ เพื่อความเนียนของปาก ขอไปทำผมก่อนนะ หัวฟูมากๆเลย